อันนี้คือน้ำตาลเหรอ ตาล น้ำตาล
หนูกินได้
แล้วก็ ให้ผู้ใหญ่ก่อนให้อากงก่อน
อ่ะ
แล้วอันเนี้ยให้หนูทำเอง
อากงรีบกินก่อนนะคะ
ให้หนูทำเองไหม อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องทำอะไรให้อาม่าก่อน
ได้อร่อยมาก
นี่อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหม โรตีสายไหม
โรตีใส่ไหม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  โรตีใส่ไหม
พร้อมไหม
ใส่ค่ะ
ชื่นใจมันก็ชื่นใจ
จริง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 ใจ
ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นแกะ
กูด
Goat แกะคือ sheep goat คือแพะ ไปทำเสียงแพะสิ
บอกก่อนแต่ว่าเอาไป ไหนดูที่ขนมอ่ะ
หนักมากเลย
มาดีรู้จักขนมผิง
นี่คือขนมพิง
อันไหนคือขนมผิง
อันนี้
ไม่ใช่
ไหน
หาขนมผิงก่อน
หนูอยาก
นี่
นี่
นี่สีสีใช่ไหม
ใช่ชอบขนมชอบขนมผิง
วางเบาๆนะคะ ค่อยๆวาง
ดูขนมผิงเด็ก
แม่ช่วยยก
ขนมโกอ่อน
คืออะไรขนมเลือกเรากินด้วยนะลูก
วันนี้ด้วย
ระวังลูก
อุ้ย
เอาอันนั้นแทนอันนี้เก็บ
เอาไหนจิ
เอาอันเนี้ยเก็บเอาอันที่แบบ
ไม่เลย เอาไม่หมดเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่พริกไม่ชอบพริก
รสชาติเป็นไงคะลูก เห็นไหม เก่าแก่มากดูล่าหายขึ้นมาพันประตูประตูอยู่ในต้นไม้อะ ประตูวิเศษ
อะไรเหรอ นกเหรอ
ว้า
ไม่กลัว
ต้องพูดว่าจะให้เลขอะไร นะให้เลขอะไร
เนี่ย
อ๋อมีที่สดตรงสูง
ก็ไหว้พระซะลูก ไปยืนตรงนี้ไหว้
ทำไมมีบนไดอ่ะ ทำไมมีบนได
ดูบันไดก็ให้ ทำบุญลูก
เออหยอดเหรียญกลมๆนี่แหละ
อือหือ
เย้
เก่ง
มันจะบินไปไหนอ่ะ
มันอยู่ในนั้นมันบินไม่ได้ แต่แล้ว
ไหว้หนึ่งครั้งขอพระคุ้มครอง
เออ
ยาสระผม ไม่ใช่ยาสบู่สองอันหรอ
อาสระผมกับสบู่ด้วยใช่ไหมคะลูก ค่ะ ไปลูกไป ไป ไปเดินดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง อะอะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต โรตีใช่ไหม ช็อกโกแลต
ในช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตด้วย ถ้วย อร่อยมาก แม่ขันคาเฟ่คาเฟ่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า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 
น่าคิดถึงแม่ เดี๋ยวแม่กลับมาแล้วดีใจ เย้ หน้าตลก หน้าสวย ยิ้มสวย Happy face Sad face
แม่แม่
คิดถึงแม่ Chocolate face chocolate face ต้อง
สะพานไว้อ่ะ สะพานรถ มันไม่มีสะพานไว้อ่ะ
มาทางนี้ลูก นี่
ไอ้ต้องไปทางนู้นอ่ะ
เพราะเราจะไปดูสวนดอกไม้ทางนู้น
จะไปทางนี้มันมันมีหัวใจ
ตรงนู้นก็มีค่ะ
มีก็มีหัวใจด้วยเหรอ
ใช่ ไป
ไม่มีบันไดด้วย
อือฮึ
ถ้ามันมีวัว มันมีหัวใจอยู่ไหนอ่ะ
หากันดูสิอยู่ไหนนะ
เฮ้ย เฮ้ยหัวใจ ที่เขาอยู่กัน
โอ้ยมาทางนี้สิคะ
ทำไมอ่ะนี่คือที่เดินเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เดินเป็นสีชมพูอ่ะ
สวยไหมล่ะคะ
สวยมากเลย เป็นเป็นอะไรนั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูนั่งได้ไหม
โอ้ยนี่ไม่ใช่ไว้นั่งลูก ไปดูอย่างอื่นต่อไหม ไปลง
บ้านของใครอ่ะ
โอ้โห สบายไหม
ไม่ สวยอ่ะ
มาแล้วมีความสุขใกล้เปี่ยมสุข
หรือเปล่า
ซอสมะเขือเทศอร่อยสุด
ดำมากเลยวะ
ๆใช่แล้วดำสุดแล้วลูก ตรงนี้อร่อยที่สุดในโลกอ่ะ
เดินไม่เที่ยวเลย
อืมหยอดหยอดหยอดหน่อยไหม
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เยอะสินิดเดียวตีตับ
เยอะเยอะใส่เยอะมากเลย
โอ้ยโอ้โหอร่อยจัง เดี๋ยวเนื้อ <laughs> เออ
อร่อยฟินบินได้
บินเลยบิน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 
บินกับบินมาบินกับบินไปบินกับบินมา แม็กกี้ แม็กกี้โยเด็ก
เอออย่าได้ อย่าเยอะนะ
เราใส่อะไร
ใส่ไก่
อย่า อย่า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  เมื่อกี้ไปดูสวนดอกไม้กับบอกปู
สวยไหมคะ
สวยมากเลย
ก็
ชอบไหมคะ
แล้วแล้วทำไงรู้ไหม
สนุกไหมลูก
อากงเดินหน้าบังแดดให้ เขาบอกว่าแม่ไม่ให้โดนแดดแดด โดนนิดเดียวได้ อากงเลยต้องยืนบังแดดไปตลอดทาง
แต่เจ๊ยังโดนแดดก็เลย
อร่อยไหมคะ
ช่วยค่ะ
อันไหนนะ
อะไรนะ
ชอบเค้ก
ช็อกโกแลต บาร์
Chocolate
ช็อกโกแลต
chocolate cake
ช็อกโกแลต
Chocolate cake
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเค้ก
ช็อกโกแลตเค้ก
ไม่ใช่หนูจะกินช็อกโกแลตเค้กเค้กเค้ก
เค้ก
ชอบอ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นช็อกโกแลต ไม่เคย ไม่เคยอ่ะเค้กอะไรอ่ะ
อ่า
โอเควันนี้มันมีแค่หนึ่งช้อนเองอ่ะ
ไม้ลูกมา จะแบ่งใช่ไหมคะเหมือนเมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอช้อนเพิ่ม
นะคะ แต่ แต่มันมีช้อนนั้นที่เป็นไม้ของแม่นะ ของแม่เป็นไม้
โอเคค่ะ
เออตับ
มาดิ
นี่ไหมคะ
ได้ค่ะ อืม
เต็ม
นี่นะว่ามีแต่นูฟูมา
ว่าไงก่อนนะ
อ้าวใครใครถึงปากเหมือนกัน ตาโตเลย
ไอ้ตาตอนนี้สุดโลก
นู่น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 อืม
สี่个สี่个สี่个เออ แค่เปิดไม่ได้อ่ะอากงต้องช่วยเปิดมันแน่น
เนี่ยครับเอาขอบคุณก่อนที่ คุณครับ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตดิบ
เปิดแล้วนะ เฮ้ยอย่าใช้มือสิ ใช้ช้อน
ไม่ใช้ส้ม
โอ้โหอากงพูดผิดอีก
อร่อยมากที่สุดในโลก แล้วช็อกโกแลตอร่อยมากกว่า
ค่ะ
ช็อกโกแลตอร่อยมากกว่ามาก
แล้วค่ะ
นี่ก็ช็อกโกแลตนะลูก
ช็อกโกแลตดำดำหรอที่ที่หนูนึกว่าเป็นช็อกโกแลตหรออันที่สีเหมือนถั่วดำหรอ
โอ้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้โห
ครับ
เอาช็อกโกแลตตัก
โอ้